การขัด ชิ้นงานในน้ำนะครับ จะ ช่วยทำให้การขัดง่ายขึ้น นะครับ เพราะว่าจะทำให้ เนื้อของไม้ นะครับ ที่เปียกน้ำนะครับ ขัดง่ายนะครับ ฝุ่นไม่ฟุ้งกระจาย นะครับ แต่ต้องดูชิ้นงานด้วยนะครับ ว่าเป็นอะไรอย่างเช่น ฝักมีดนะครับ ฝักมีดช่างไม่แนะนำ นะครับ ที่จะมาขัดน้ำแบบนี้นะครับ เพราะว่าไม้บางชนิดนะครับ เมื่อถูกน้ำแล้วนะครับ อ พอแห้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ อาจจะทำให้ ชิ้นงานเสียหายได้นะครับ ไม้อาจจะบิดเบี้ยวนะครับ อย่างฝักมีดก็จะทำให้ อาศัยมีดเข้าไปไม่ได้นะครับ ก็แนะนำเป็นวัสดุที่ มี ชิ้นใหญ่หนาแบบนี้นะครับ ก็จะง่าย และเร็ว